อันนี้คือแมวโมจินะคะ ที่เคยลงให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนนี่คือ เราเอาเขามาอยู่ด้วยรอทำหมันนะคะ ทุกคนนี่อาการของเขาเขาติดสัตว์นะคะ ทุกคน นี่ร้องครวญครางทั้งคืนเลยพรุ่งนี้ทำหมันตอนเย็นค่ะ รอคุณหมอมาทำหมันให้นะคะ ทุกคนเขาเป็นตัวผู้แหละ แต่เราสงสารเขา เขาผอมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเป็นแมวจร เป็นแมวจรแบบ ไม่มีเจ้าของแล้วนะคะ ทุกคนคือเจ้าของเขาก็ปล่อยทิ้งแล้วค่ะ คือเขาไม่เอาแล้วค่ะ ก็เลยสงสารก็เลยเก็บเขามาค่ะ มารอทำหมันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนทำหมันให้ดู แล้วก็หลังจากทำหมันแล้วเป็นยังไงนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ รอดูน้อง ต่อไปค่ะทุกคนนี่คือโมจินะคะ ที่ไอแมวตาสีฟ้าค่ะ ทุกคนดูผอมมากเลยนะคะอืม เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนทำหมันแล้วก็หลังทำหมันเสร็จนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ